Hyper Scape ซีซั่นสาม โอ้โห สวัสดีครับทุกๆคนนะครับ วันนี้ได้ไงในเกม Hyper Scape นะครับผม ซึ่งเกมนี้เป็นเกมแนว Battle Royale นะครับ เล่นฟรีผ่านทางเอ่อ ยู บี เอ่อ Connect นะครับ Ubisoft Connect นั่นเองนะครับ ซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมที่ผมเล่นมาตั้งแต่ช่วงเกมเปิดแรกๆเลยจนตอนนี้นะครับ ก็ได้มีข่าวประกาศมาแล้วว่าเกมนี้จะทำการปิดตัวในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้นะครับ ผมก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่สำหรับผมนะ ผมว่าเป็นเกมที่สนุกนะอ่ะอย่างดูเวลาผมเล่น ผมเล่นไป ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับ ก็ <laughs> เอ่อ Crown Victory นี่คือการเก็บมงกุฎนะฮะ แล้วก็ Critical Damage แมตช์นี่เล่นไปหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า แมตช์เลยนะ เออ ก็เป็นอะไรที่สนุกนะเกมนี้คือเป็นเกมที่ได้สนุกอะ่ะ คือผมชอบมากแต่ก็เสียดายครับ ก็กำลังจะปิดตัวแล้วนะครับ ดังนั้นก็เล่นก่อนที่ปิดตัวแล้วกันนะครับ <laughs> เสียดายเหมือนกันนะเกมเนี้ย Ubisoft yeah ว้าว ไม่เล่นนานเหมือนกันนะเกมนี้ <laughs> นะครับ Shadow Rising ครับผมซีซั่นสามนะฮะ แม่เล่นก่อนเกมปิดนะฮะ จะหาห้องเจอหรือเปล่าเลยอย่างแรกเลยเนี่ย อู้เข้าเกมมาแล้วโอ้โหคิดถึงนะครับเกมนี้ โอ้โหเป็นหนึ่งเกมที่แบบการ movement คือสนุกมากฮะ อ้าวไม่ไม่ได้ดูข่าว ไม่ได้ดูข่าว โอเคมีอะไรบ้างล็อกเกอร์โอ้โหผมไม่ได้เล่นนานเหมือนกัน <laughs> ตัวละครเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็น่าจะมีเยอะกว่านี้แล้วล่ะ
Nothing is real.
ว้าว
It ain't easy being this good.
ดูไปก่อนครับคิดถึงครับคิดถึงเหมือนกันนะผมก็ไม่เล่นเกมนี้นานนานมากๆนะครับพี่ยานสีนี้เลย emote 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 ว้าวโอ้โหเยอะมาก <laughs> เยอะมากเลยก็ไม่ได้เล่นนานเนี่ย emblem emblem นะครับ melee melee โหอาวุธเยอะมาก เอ่อ charm charm ไม่มี weapon weapon skin weapon ว้าว สีสันสวยงามมากเลยแม่คิดถึงครับคิดถึงช่วงเกมเปิดแรกๆนะผมเชื่อว่าหลายๆคนที่เคยดูช่องผมก็น่าจะทันนะผมก็เคยเล่นเกมนี้ลงช่องตั้งแต่แรกๆเลยนะฮะเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่สนุกมากแล้วก็เล่นฟรีอ่ะคือความสนุกของมันคือเล่นฟรีครับแต่ผมว่ามันอาจจะไวเกินไปนะหลายๆคนที่เล่นเกมนี้นะครับโอเคมีอันนี้ Marketplace เดี๋ยวลองเล่นดูสิ <laughs> ตอนนี้มีอะไรให้เล่นบ้างฮะ มี rank นะฮะเออแต่สมัยก่อนนี่ยังไม่มี rank นะฮะ มี Call Rush นะครับมี team death ฮะมี team deathmatch แล้วเหรอเฮ้ย น่าสนใจอันนี้ชวนเพื่อนใช่ไหมสุดท้ายเกมก็จะปิดจริงๆกับน้องก็อืมตามข่าวที่ผมเห็นมานะครับไหนกด rank เลย solo rank ดิเออจะเจอห้องไหมอย่างแรกเลย <laughs> โอ้มี daily gift ด้วยเหรอครับ ว้าว อ่ะฮะ อ๋อนี่คือได้แล้วเหรออ๋อโอเค โอเค ก็ว่าเมื่อกี้รู้สึกว่ามันไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่ <laughs> จะเจอห้องไหมฮะอย่างแรกเลย <laughs> เฮ้ยผมว่าเราลองเล่นธรรมดาก่อนไหมเออโอเคมีห้องให้เล่นตามนี้นะครับมี train train ไม่ต้องเราเล่นเป็นแล้วมี team deathmatch ลองเล่นแบบโอ้ยเล่นแบบโซโล่ดูไหมเออคลาสสิกครับลองดูโอ้โหเวลาห้องสามนาที <laughs> โอ้ Battle Pass ผมมีตังค์เติม Battle Pass ไหมเนี่ย ให้ตังค์เท่าไหร่นะ เออตอนผมเติม Battle Pass ไปด้วยมั้งโอ้โหไงล่ะคิดแล้วกันว่า เล่นขนาดไหนตอนนั้นอะซื้อเลยแล้วกันครับ อุดหนุน อ่ะสองพันห้าเรียบร้อย <laughs> ว้าวเวลยี่สิบหกเลย เยี่ยม อู้ปลดล็อกอะไรเต็มหมดเลย ใส่ skin ปืนดีกว่า ระหว่างรอห้องครับตอนนี้ ตอนนี้ผมมาหาห้องมาเวลาประมาณเกือบสิบสองนาทีแล้วนะครับ แต่ผมลองหาแบบ team deathmatch ดูไหมเผื่อจะจะช่วยเหรอ อาจจะเจอมั้ง เพราะมันใช้คนแค่สิบสองคนไงอ่ะลองดูฮะ เอ้า เวลาห้องหาห้องนานกว่าเดิมอีก เฮ้ย เจอห้องแล้วทุกคน สรุปมีแต่คนเล่นโหมดนี่เหรอเนี่ย โซเซ็งเหมือนกันนะไหนมาลองดูซิ ไม่เล่นนานเหมือนกันนะเกมนี้ นานมากแหละ
We're playing Team Deathmatch, contenders.
ว้าว warm up warm up
Your team against all rivals.
นี่กดมีฮิวมี ปืน
The first team to reach the target score wins.
ผมว่าโดยส่วนตัวนะ ที่แบบที่แบบว่า
Or victory will go to the team with the most eliminations when the timer expires.
ที่แบบว่าเกมมัน หลายๆคนอาจจะแบบ รู้สึกว่ามันเล่นยากเพราะว่า มันเป็นเกมที่เรียกว่าไงอ่ะ ผมว่าพวกพวก item มันบางอย่างอ่ะหรือว่าปืนบางอย่างอ่ะมันค่อนข้าง โอ พี ครับโดยส่วนตัวนะ เออ เนี่ยคือแล้วยิงบางทีก็แบบ ก็นั่นแหละผมว่ามันค่อนข้าง โอ พี ครับผมเลยเกมมันก็เลยนี่ยากนิดนึงฮะ โอเคเตรียมตัวลุยฮะ เฮ้ย ฝั่งละกี่คนเนี่ย
Now I can take things
โอ้ฝั่งเราต้องสองคน
proper.
ว้าว
Me.
นะอย่างน้อยก็มีคนให้เล่นนะ เออ ดูก่อนหนึ่งลูกโอ้โห damage อย่างแรง ตายดิเพื่อน
Reloading.
ไปแล้ววะ ตายครับศพแรกผ่านไปโอเคไม่ยาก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 โอเคนี่เก็บได้นะโอเคเก็บได้นะโอเคเก็บ ปืนมา
Turning trash into treasure.
โอเคเก็บไปครับเก็บไป เออ โอเคมา ต้องเล่นกันอย่างนี้เพื่อนนี่มันต้องเล่นกันอย่างนี้โอเค นะครับใครดูเกมนี้มึนมึนหัวหน่อยนะเพราะว่าเกมต้องไวนิดนึงครับเพื่อนเรายังยืนนิ่งๆอยู่เลยเพื่อนเฮ้ยฮัลโหลไม่เล่นกับเราหน่อยเหรอโอเค
Smart.
ฮึบ โอเค ไปไหนกันแล้วอ่ะฝั่งนู้นยังอยู่นะโอเคตายไปสองนะฝั่งนู้น ไปไหนแล้ววะ โอเค เดี๋ยวอยู่ข้างหน้าเนี่ย เออโอเค ว่าไงเพื่อน เออเรียบร้อยตายโอเค สวย reload
I'm dead tough, mate.
โอเคฮะเป็นอีกหนึ่งปืนที่
Another round.
เล่นดีมีคนขึ้นมา ว่าไงเพื่อน เออเออตาย
On the edge.
โอเคโอ้ยิงยิงสนุกจังเลยเพื่อน นะครับที่ผมบอกครับเกมนี้เป็นเกมที่ถ้าเกิดแบบ เรียกว่าไงอ่ะ ผู้เล่นมือใหม่อ่ะอาจจะไม่สนุกกับเกมประเภทนี้ครับเพราะว่าเกมผมว่าโดยตัวนะเกมต้องใช้ movement ในการเล่นค่อนข้างเยอะนะฮะ เออ พอกระโดดมาเพื่อนไม่เอาไม่เอา
Top in there.
ว่าไงอ่ะเรา
Me.
ตายครับ
I'm buzzing.
โอเค สบายอยู่อุ้ยคนยิงกันอยู่เพื่อนยิงนะป่ะเพื่อนยิงไม่ได้เดี๋ยวผมไปช่วยนะ ฮึบมาแล้วตอนนี้ผมเก็บไปห้าคิวแล้วทุกคนนะ โอเคฮะ
Sorted.
ปืนนี้แรงมาก damage โคตรแรง เออโอเค มีบอลด้วยนะแม่คิดถึงเขาสมัยก่อนนี่ลูกซองก็เป็นอีกอีกหนึ่งอันที่โหดนะ ลูกซอง
Ten minutes on the clock.
ลูกโม่อะไรพวกนี้ครับโหดมากเพราะว่าเป็นปืนที่แบบ ค่อนข้างนัดเดียวตายอ่ะ ลูกซองนี่ระยะใกล้ๆคือนัดเดียวหืม นัดเดียวอุ้ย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 ได้อยู่ได้อยู่อย่าเพิ่งใจเย็นเพื่อนใจเย็น อุ้ย โอ้ปืนกลมายิงผมเฮ้ยมีแรงด้วยมั้ยน่ะเฮ้ยน่าสนใจ โอเคตายแล้วเกิดมาเป็นอาวุธเดิมนะฮะอ๋อโอเค โอเคผมว่าผมหาพวกปืนดีๆหน่อย เอ่อว่าจะเอาอันนี้มาเล่นหน่อยนะลูกโม่เมื่อกี้ไม่ได้หยิบมา ข้างหน้าเรามีคนเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยข้างบนเนี่ยข้างล่าง <laughs> ตรงนี้แหละเอาลืมลืม โอเคโดนไปดิครับ มาดิครับเพื่อน มาดิครับเพื่อนโอเค โอเคเราดีนะเอาเอาฮิวมานะโอเคแต่ผมไปหาของก่อน โอเคเอากดผิดกดผิดตัวที ฮิวก่อนให้ฮิวก่อน
The extra jump event is about to start.
โอเคมีอีเวนต์ extra jump นะฮะ Gatling ไม่ค่อยได้ใช้เอาปืนกลมาก่อนแล้วกันเอาปืนกลนี้มา โอเคสวัสดปืนกลมา
Now I can take things apart proper.
โอเคผมหามีแต่ snipe ว่ะ เอเนี่ยลูกโม่โอเคเดี๋ยวลูกโม่ละ โอเคมา บอกเลยว่าดูเดือดผมบอกเลย เนี่ยเป็นลูกโม่เป็นอย่างเงี้ยฮะ
Oh, just don't worry.
เนี่ยมันลูกโม่เป็นอย่างเงี้ย
Watch it.
เลยเรียกได้ว่าค่อนข้างโกงครับนัดเดียวคือบอกเลยว่าหน้าสั่นเอ๊ะ เสียงคนเหรอ
That was a brilliant win, player.
อ่าชนะแล้วอ่ะเอา เอาฝั่งนู้นออกหมด <laughs> โอ
Excellently done, contender.
้ชนะแล้วครับทุกคนเพลินเพลิน คือเห็นไหมครับถ้าเจออย่างเงี้ยอ่ะมันก็หัวร้อนนะครับ <laughs> เพื่อนเราคือแบบว่าไม่ต้องยิงเลยครับ <laughs> ผมยิงเจ็ดคน <laughs> เฮ้อ นะมันก็สนุกแหละนะครับลองกดแรงดูไหมเผื่อจะเจอลองดูครับลองดูอ่าแล้วมันเป็นหาห้องหน้าห้องหน้านี้วะหน้าห้องห้องเออ เป็นห้องหน้านี้เออหาห้องมายี่สิบกว่านาทีครับ <laughs> ไม่เจอห้องเลยฮะผมคิดว่าน่าจะเล่นได้แค่ทีมเดธแมทฮะตอนนี้ <laughs> ไม่มีคนเลยครับเล่นแบบอื่นอะ เจอห้องแล้วครับสรุปมีแต่ทีมเดธแมทจริงๆด้วยโหมดอื่นไม่มีแล้วครับ <laughs> เฮ้อ so sad เลยจะเจอแบบสองคนแบบเกมที่แล้วหรือเปล่านะ มาแล้ว ครับอุ้ยผม
The first team to reach the target score wins, or victory will go to the team with the most eliminations when the timer expires.
อยู่คนเดียว รอรอ warm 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 โอเค ตรงที่เล่นเป็นตรงฝั่งนี้นะ แม่จริงผมก็อย่างที่ผมบอกครับมันเป็นเกมที่นะผมบอกมันมันไม่ได้ง่ายมันอาจจะยากสำหรับผู้เล่นที่แบบไม่ชอบเกมไวๆซึ่งเกมนี้เป็นเกมที่แบบการ control การเล่นอย่างเงี้ยต้องค่อนข้างไวมากครับผมก็ก็เข้าใจนะเพราะเกมมันค่อนข้างไวจริงๆครับไวแบบไวมากด้วยซ้ำ
All right,
<laughs> นะครับก็เลยเป็นเกมอีกหนึ่งเกมที่เล่นค่อนข้างลำบากนิดนึงนะฮะ อ้าวสรุปผมคนเดียวเหรอเฮ้ย
Take things.
หนึ่งรุมสองดิครับอย่างนี้ละผมชอบเลย มีกำแพงนะฮะโอเค กำแพงสองอันเลยระเบิดโอ้โห ก็เบิดกำแพง
Turning trash into treasure.
โอ้ปืนไม่ดีเท่าไหร่เลยฮะเอ่อปืนล็อก อันนี้ก็โอเคอยู่ แต่ไม่ค่อยได้ใช้อะ snipe เหรอ <laughs> snipe ก็ได้มา เพราะปืนไม่ค่อยดีเลยอ่ะอันนี้ ล่องหน
All right, perfect.
โอเค ฮึบล่องหนก่อนโอเคหาของครับ โอ้ล่องหนแป๊บเดียวเอง โอเค อันนี้สแกนโอ้จะกดสแกนซะหน่อยกดผิด โอเคนี้ปืนล็อก อ่า กำแพงนานซะด้วยสิ แต่มันน่าจะรู้แล้วผมอยู่นี้นะ โอเคอันนี้ Dragonfire นี้รู้สึกว่าจะ เป็นปืนทีละสามนัดนะรู้สึก
Now I can take things apart proper.
โอเคเอามาแทนกระบอกนี้มา อ๋อทีละนัดนี่หว่าลืมไป <laughs> ไม่เล่นนานจริงครับผมเนี่ยโอเค
All right, perfect.
ไม่มีปืนดีๆแล้วเนี่ย <laughs> เออโอเค เอ่อเอา skill นี้มา แม่เหล็กมา เผื่อดูด เอ่อ sniper กับปืนนี้มาจะเสียเปรียบไหม โอเคคนละ
Right
<laughs>
on the board.
อีกหนึ่งปืนครับที่ค่อนข้างโกงครับนัดเดียว นัดเดียวคือกลับบ้านเลยครับถ้าเกิดอัพเป็นอัพเลเวลห้าหรือว่าอัพ damage เต็มแบบเมื่อกี้นะ บอกเลยเป็นหนึ่งปืนที่น่ากลัวมากครับ โอเคผมว่าหาหากระบอกอื่นลูกซองไหมโอเคเผื่อใช้ระยะใกล้ ครับ
Turning trash into treasure.
อืม อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเซตที่ เรียกว่าเล่นกันบ่อยนะ ถ้าเกิดใครเล่นเกมนี้นะครับก็จะเล่นพวกลูกซอง
All right, perfect.
snipe หรือไม่ก็ปืนกลกระบอกหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับอืม เสียงคนอยู่เหรอ อยู่ไหนอะครับ เห็นละ
That's a proper threat.
โอเคติ๊กได้ด้วยแล้วอ้าวแล้วพวกพี่เขาทำอะไรกันตอนนั้นน่ะ เราเล่นระยะนะเราเราได้เปรียบอะเราไม่จะไม่มีไม่จำเป็นต้องไปชาร์จเลยอันนี้เราคิวไปแล้วหนึ่งด้วย
Ten minutes on the clock.
เอ้า เขามือใหม่เหรอหรือว่าไงวะเฮ้ย เหลือเวลากี่ทีเนี่ยอีกสิบนาที มันก็นานอยู่นะ ใช่เหมือนมือใหม่ <laughs> จริงปะเนี่ย โอเค ข้างหน้ามี เออ
Someone
เออ
Miller.
อ่า
They were a daft apis.
มือใหม่ปะเนี่ย เอ๊ะ อ๋อน่าใช่แหละครับมีคนยิง sniper ตรงนู้น
Ammo, ammo, ammo.
โอเคตายไปสองแล้วนะ ไม่มีคนให้ยิงเลยครับนี่ขนาดเขาฝั่งนู้นเขาสองคนนะเนี่ย กำลังวิ่งขึ้นมาเนี่ย ขึ้นมาเร็วเพื่อน
I'm all right.
เออ
Smart.
อัดไปก่อนหนึ่งที โอ้มองยากจังเลยเออ
I'm good stuff, mate.
ตายโอเคมีใหม่เปล่า reload
Sorted.
โอเค อัดไปก่อนหนึ่งทีเออ เออ
A little more.
ไปไหนเล่า
The end.
<laughs> โอเค เยี่ยมไปเลยครับ เออผมว่าผมเอาปืนกลดีกว่า ระยะนี้ละมาปืนกลกันเลยดีกว่ามาเพื่อน
Now you can take things apart proper.
เออปืนนี้มันก็โดน nerf damage ด้วยนะฮะถ้าเกิด
Lovely. No problem there.
ใครเคยเล่นนะสมัยก่อนนะปืนนี้ปืนที่โดน nerf damage ไปนะ
Damn it.
โอเค reload มา
Oh, just do one, will ya?
เออตายโอเคสวย
Another round.
มาไม่หยุดมาไม่หยุดเดี๋ยวแป๊บนึงนะ โดดขึ้นก่อนนะครับ โอเค โอเค ขึ้นไม่ได้ไม่มี skill โดด ยิ้มเลยเด็กอย่างงี้โอเคมีคนกำลังวิ่งมา ทำอะไรเพื่อนเอาระยะนั้นเหรอได้เลยผมละอย่างชอบเลยครับ โอ้โอ้โหเจอปืน
The lethal melee event is ending.
ระเบิด สู้ไม่ไหวเหมือนกัน <laughs> ไม่เป็นไรไม่ เป็นไรครับ
Eight minutes still.
แปดนาทีครับ ฮึบสวัสดีครับลงอัดหน้าไปหน่อยละกันน้องไม่โดนได้ไงวะ ไปไหนอะเพื่อน ไปด้วยดิ
I'm all
ข้างหลังมาแต่จะยิงข้างหน้าโอ้
the life.
โดดก่อนนะครับโอเคอัดพื้นเออ อ่าโอเคทำนึงนะโอ้ยเอาเอาฮะว่าฮะผมมาติดนี้ได้ไงเนี่ย reload เออ โอเค โอเค เอาเขาหน่อยครับ โอ้ เฮ้ยใช้กำแพงเป็นอยู่นะ
Refill.
reload เออ เอ่อว่าจะปืนระเบิดแต่ก็ไม่เอาแล้วกันนะ เอาลูกโม่มาดีกว่ามา มา วัดกันไปเลย
Turning trash into treasure.
ใครแม่นกว่ากันเขาเขาเล่นอะไรเขา เออสมมติไม่ออกก็โอเคแล้วครับ
Seven minutes remain.
ไปไหนแล้วเพื่อน reload เออ อุ้ย
No problem here.
พี่ก็แม่นจังเลยเพื่อนโอ้โหโดนหน่อยหน่อยไหมสักหน่อยไหมเพื่อนนะ โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นแล้วนะ โอ้ไม่โดนเลย ตายโอเคสวย โทษทีเพื่อนยิงไม่โดน อยู่ข้างล่างเหรอ โอเค นะอย่างน้อยก็ได้ยิงคนมาเอาแล้วเขาเล่นอะไรน่ะ โอเค
Shooting at me.
ว่าไงเพื่อนอุ้ยอ่ะเอากระสุนหมดโถ่เอ้ย มีกระสุนหมดด้วยเหรอเนี่ยเพิ่งรู้ ฮึบโดดมาใส่ซะหน่อยมาแล้วครับเออ ตายดิเพื่อนฮัลโหลโอเค
I'm all right. Oh, just do one, will ya?
เดี๋ยว reload
Six minutes to win it.
อืมหกนาที มาเลยเพื่อน
The infinite slug event is about to start.
โดดมาใส่ซะหน่อยละกันนะครับอืมเอา เอาได้ด้วยเอา ตายหน่อยเพื่อนฮัลโหลโอเค
Your side has forty points to go.
อุ้ยไม่ไหวไม่ไหวเลือดไม่มีโดดก่อนครับ เออ จะตายแล้วเพื่อน เอออู้ เออตายโอเคสวย reload อืม ขึ้นสูงกว่าเพื่อนโทษทีนะโทษทีนะอ่ะนะอ่ะนะนะเด้งดิเพื่อนอ่า โอ้เล่นยากอยู่เหมือนกันนะ โอ้โห อ๋อไม่เล่นเลยลูกโม่
The infinite slide event is ending.
ไปก่อนแล้ว ครับ ฮึบเฮ้ยจะเอาระปืนระเบิดเท่าไหร่
Five minutes.
โอเค
I'm all right.
ขอปืนนี้หน่อยกันนะ
Now I can.
เออ เน้น damage เลยแล้วกันครับระยะนี้ยิงสบายครับโอเค ก็มาดิครับเพื่อนอะไรล่ะครับสอง kill ไปดิโอเค โอ้โหหนึ่งรุมสอง โอเคเหมือนมาเล่นโหมดอย่างนี้ก็เหมือนฝึกฝีมือนะ โอเคสวัสดีครับ
Smart. Someone carrying the
เออ เออเอาไม่โดนโทษที อ่า ตายหนึ่งโอเคสวย reload อ้าว reload ไม่เสร็จด้วยผม มาก่อนเพื่อนมาก่อน เอาไม่โดนอีกไม่เป็นไรผมรอได้ ลงมาโอเคสวย อ่าผมได้ผมได้อยู่ได้ทั้งวันนะเพื่อน โอ้ระยะนั้นนายแพ้เราอยู่แล้วเพื่อนนะ เออ ตายครับ <laughs> เกมมีคนมา
Four minutes left.
บอกแล้วว่าโหมดมันเป็นโหมดแห่งการ <laughs> โดนลุมนะเออ เออ อะไม่เล่นหรอ <laughs> เพื่อนผมไม่เล่นแล้วอ่ะเออแบบไม่ไหวแล้วอะไรอย่างงี้ป่ะ โอเค ขึ้นบนครับ อืมโอเค ฝั่งนู้นออกแล้วป่ะเนี่ยออกไปแล้วหนึ่งคนนะ <laughs> บอกไม่เล่นแล้วครับหนึ่งคนเลิกเล่นแล้วครับเจออย่างงี้ <laughs> เจออย่างงี้ผมไม่เล่นแล้วครับเก็บสิบหกคิวแล้วตอนนี้ อีกคนนึงยังสู้อยู่ใช่ไหมผมว่าน่าจะเป็นคนที่ฆ่าผมได้เอ้ยคนที่ฆ่าผมได้ออกไปแล้ว <laughs> ผมว่าอีกคนนึงคือยังสู้อยู่นะ
Well played, contender.
และออกแล้วครับผม <laughs> ก็ตามนั้นเลยครับผมอ่าเห็นไหมอ่ามันเป็นเกมแบบนี้จริงๆครับการต่อสู้มัน
You were the last standing. Excellently done, contender.
ไม่มีพื้นที่ให้ผู้เล่นใหม่ได้ได้แบบได้ลองนะเพราะว่าเจอแบบเนี่ย step อย่างเงี้ยก็สู้ไม่ได้จริงๆนะฮะและซึ่งมีคนที่เล่นเก่งกว่าผมอีกเยอะครับผมเกมนี้สำหรับ Hyper Scape นะครับโอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะก็ถือว่าเป็นหนึ่งเกมที่เก็บเอาไว้ในความทรงจำแล้วกันนะครับก็มาเล่นน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วสำหรับเกมนี้นะครับผมถือเป็นหนึ่งเกมที่สนุกครับยังไงผมก็เชื่อว่าทาง Ubisoft ก็น่าจะปรับปรุงเอาไปทำเกมใหม่หรือว่ายังไงก็ตามนะฮะก็ถ้ามีเกมใหม่มาให้เล่นกันอีกก็จะหยิบมาให้ดูเนี่ยทุกคนโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับก็เห็นผมบอกครับเก็บไว้เป็นความทรงจำครับสำหรับ Hyper Scape ครับไปเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ